สวัสดีครับน้านะวันนี้เรา มาตกปลาช่อนกันที่คลอง น้ำมันลดนะครับ วันนี้ตก ตีด้วยเหยื่อกบกระโดดนะครับสีส้ม มาลองกันดูว่าวันนี้เราจะได้ อีกไหมครับ สามคลิปแล้วครับยังไม่ได้สักตัวเลย เรามาชมดูนะครับว่าเราจะได้ไหมวันนี้ เปลี่ยนไม้ใหม่ครับ